ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับพระลึกลับ พระแปลก พระเซียนชอบกินตับ และพระที่หายาก พระลึกลับที่จะคุยกันในวันนี้ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดๆที่ทรงฤทธิ์ทรงเดช ไปมายากแก่การพบเจอหรือเป็นเพียงการเล่าขาน แต่หมายถึงพระเครื่องเครื่องรางทางขลังที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก จริงๆแล้วพระลึกลับนี้ก็คือพระที่รู้จักกันหรือเล่นหากันในบางกลุ่มบางพื้นที่ แต่ไปอยู่ในที่ที่คนอื่นทั่วไปไม่มีใครรู้จัก บางทีก็อนุโลมจากรูปลักษณะศิลปะว่าเป็นของอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ทำให้คนเล่นพระยุคใหม่ตกควายตามภาษานักนิยมสะสมพระพูดกันหรือโดนกินตับ ปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว แต่เมื่อโลกแห่งการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะทางใดมีมากขึ้นโดยเฉพาะโลกออนไลน์ พระเครื่องต่างๆก็ยกระดับขึ้นสู่ความเป็นภูมิภาคนิยมหรือท้องถิ่นนิยม และมีการขยายวงกว้างออกไปก็เกิดการเล่นหา มีราคาขึ้นมาเมื่อมีคนไปพบเจอก็ตื่นเต้นดีใจว่าได้พระลึกลับเพราะ พระที่คนอื่นไม่รู้จักเพราะก็คงขายได้ในราคาและมีกำไรท่วมท้น และนี่ก็คือ 10 อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่ 6 อันดับที่ 1 พระพิมพ์หยดน้ำรูปเหมือนนั่งเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี พระพิมพ์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2514 หลวงพ่อคงสุวรรณโนวัดวังสับปะรดท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออกร่วมสมัยเดียวกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงปู่ค้ำวัดวังว่าหลวงพ่อศรีนวลวัดเกวียนหัก หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่และหลวงพ่อพรมวัดช่องแคเป็นต้น โดยวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงทุกรุ่นล้วนมีพุทธคุณเป็นเลิศในทุกๆด้าน เป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างไกล นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรอีกด้วย จนเป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านตลอดมา พระพิมพ์หยดน้ำนั่งหลังเสือ เนื้อดินเจ็ดป่าช้าของหลวงพ่อคงสร้างในปี 2514 ด้านหลังโรยแร่และมีเส้นเจสาผสมด้วย เป็นพระที่สวยมีเสน่ห์สร้างน้อยหายากมาก บางองค์มีคราบไขว่านขึ้นทั่วทั้งองค์ ส่วนพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี พุทธคุณครอบจักรวาลเนื้อพระเป็นเนื้อเดียวกันกับ ขุนแผนรุ่นแรกซึ่งเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าของหลวงพ่อคง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่2พระพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พระพิมพ์นี้เป็นพระเนื้อดินผสมผงวิเศษประกอบด้วยผงอิติเจผงมหาราชตีนิสิงเหปัทมังและผงพุทธคุณ ประวัติเล่าว่าหลวงพ่อเงินท่านมีดำริจัดสร้างเองโดยให้หลวงพ่อหอมเจ้าอาวาสวัดหลวงพระคู่สวดของท่านเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างตามคำแนะนำของท่านสร้างประมาณด้วยกัน10 ปีบ แล้วนำไปบรรจุกรุวัดต่างๆเช่นวัดบางคลานวัดคงคารามวัดหนองดงวัดบ้านตาลวัดช้างซึ่งเป็นวัดในละแวกใกล้เคียงกัน พระเนื้อดินของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อท่านได้ทำขึ้นในช่วงยุคต้นๆที่วัดบางคลานก่อนที่จะออกเหรียญจอบเล็กพระพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมและเหรียญจอบใหญ่ ซึ่งมีด้วยกันหลายพิมพ์เช่นพิมพ์กิ่งไผ่พิมพ์ซุ้มกอพิมพ์นางพญา พิมพ์ปิดตาและพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ พระเจ้าห้าพระองค์มาจากคำว่าพระเจ้าห้าพระองค์ในโลกมนุษย์นี้ในทางพระพุทธศาสนาจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์ ซึ่งในองค์ปัจจุบันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่มาตรัสรู้ คำว่าพระเจ้าห้าพระองค์เป็นคำโบราณมาจากคาถาพระเจ้าห้าพระองค์เป็นคาถาเรียกกำลังเมื่อบริกรรมเสร็จแล้วก็จะเหมือนว่ามีพระเจ้าห้าพระองค์สถิตอยู่ที่สองแขนสองขาและกระหม่อมเมื่อคู่ต่อสู้ ก็จะเกิดกำลังวังชาไม่เหนื่อยง่ายบางทีพบว่ามีดีทางด้านคงกระพันหนังเหนียวอีกด้วย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือว่า ตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ เล่นหากันที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 3 พระลีลากำแพงนิ้วหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันหรือวัดอัมพวันอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีท่านเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่มีวิชาพุทธคม อันเข้มขลังอยู่ระดับแนวหน้าของประเทศไทย กล่าวกันว่าพระเครื่องของหลวงพ่อโหน่งมีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดจากอันตรายเป็นเลิศ จึงเป็นที่เสาะหาของบรรดานักสะสมเพื่อเอาไว้ใช้ติดตัวเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน นับว่าหลวงพ่อโหน่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษท่านหนึ่งของประเทศไทย หลวงพ่อเริ่มสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่เมื่อใดไม่มีใครทราบแต่มีพระเนื้อดินเผาอยู่องค์หนึ่งจารึกด้านหลังพ.ศ. 2461 ก็น่าจะสันนิษฐานว่าพระที่ท่านสร้างนั้นคงเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 เป็นต้นไป เพราะไม่ปรากฏพ.ศ. ที่เก่ากว่านั้นเลย ท่านทำมาเรื่อยๆจนถึงปีพ.ศ. 2470 กว่าจึงยุติ พระที่ท่านสร้างนั้นมีหลายสิบพิมพ์ เป็นพิมพ์ใหม่ที่ท่านและลูกศิษย์คิดค้นขึ้นมาเองก็มีที่ถอดพิมพ์จากพระเก่าก็มากท่านและประชาชนพิมพ์พระเสร็จก็เก็บไว้ในตุ่ม ในถังในปี๊บในลังไม้เป็นระยะเวลา10 กว่าปี คาดว่าเกินกว่า 84,000 องค์ พิมพ์อาจมากเป็นร้อยพิมพ์บางตำราว่าเวลาพุทธาภิเษกของท่านก็แปลกคือทำพิธีปลุกเสกตอนเผาไฟไม่ใช่เผาแล้วจึงทำพิธี และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระบอกว่าตกควายหรือโดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 4 พระเนื้อผงพิมพ์หลวงพ่อไปวัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2478 พระเนื้อผงพิมพ์จอบเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่มีจำนวนการสร้างน้อยหาชมได้ยาก ลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายกับเหรียญจอบใหญ่ของหลวงพ่อไปแต่ขนาดจะเล็กกว่ามีความจัดเก่าหดย่นของเนื้อพระมากกว่าพระเนื้อผงพิมพ์อื่นประกอบด้วยผงมวลสารเก่าของวัดมากมายรวมถึงอธิธาตุของหลวงพ่อไปรวมอยู่ด้วยจัดสร้างในสมัยพระอาจารย์ชุบ จัดสร้างหลังจากที่หลวงพ่อไปเสียประมาณ2 ปีเพื่อแจกเป็นที่ระลึกคนที่มาร่วมทำบุญที่วัดในสมัยนั้น คนในวงการพระน้อยคนนักที่จะรู้ว่าหลวงพ่อไปก็มีพระจอบเนื้อดินผสมใบลานถ้าไม่ใช่สายตรง เป็นเรื่องปกติของของที่มีน้อยจะหามาตีแผ่จึงเป็นเรื่องยากทำให้หลายคนพลาดของดีมาแขวนคุ้มครองตัวแถมราคาถูกกว่าเนื้อโลหะประหยัดกว่า พุทธคุณก็เปี่ยมด้วย พุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดก็เป็นเลิศ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 5 พระผงพระพุทธชินราชหลวงปู่เฟื่องวัดคงคาเรียบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระผงรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 หลวงปู่เฟื่องเป็นพระรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันและพ่อท่านคล้ายท่านก็เลื่อมใสในปฏิปทาของหลวงปู่เฟื่องอยู่มาก เคยมีคนถามท่านว่าหลวงปู่เฟื่องสำเร็จชั้นไหนแล้ว พ่อท่านคล้ายตอบว่าเอาบุญบารมีของชาวใต้ตั้งแต่ชุมพรลงมาไปจนถึงสุไหงโกลกรวมกันบารมียังไม่ถึงหลวงปู่เฟื่อง พระพุทธชินราชหลวงปู่เฟื่องวัดคงคาเรียบรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2498 เป็นพระเครื่องเนื้อดินเผาและมีทั้งเนื้อดินดิบที่ยังไม่เผาอีกด้วย สำหรับด้านหลังนั้นมีทั้งพิมพ์ฟอฟันลึกและพิมพ์ฟอฟันตื้น จำนวนการสร้างทั้งหมดประมาณ 25,000 องค์ ซึ่งหลวงปู่เฟื่องท่านปลุกเสกตลอดพรรษาในปีพ.ศ. 2498 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้บริจาคปัจจัยร่วมซื้อที่ดินให้วัดปากน้ำหาดใหญ่ในตอนนั้นใครจะทำบุญเท่าไหร่หรือจะขอพระท่านไปท่านก็ให้ฟรีๆก็ได้ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 6 พระรอดรัศมี ท่านพ่อลีออกวัดคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรี พระรอดรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2496 ท่านพ่อลีธรรมทโรแห่งวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งในศิษย์อาวุโส สายท่านพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ท่านพระอาจารย์มั่นให้ความเมตตามากๆและได้รับการยกย่องจากท่านพระอาจารย์มั่น การสร้างวัตถุมงคลในยุคแรกของท่านเมื่อครั้งอยู่ที่วัดคลองกลุ้งจังหวัดจันทบุรีในปี 2496 ท่านพ่อลีได้สะสมมวลสารที่เป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์ไว้จำนวนมาก ผงเกสรดอกไม้108ที่บูชาแล้วนำมาตากแห้งแล้วจึงนำมาป่นละเอียด ดินทรายจากสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย เช่นสถานที่ประสูติตรัสรู้ และปฐมเทศนาปรินิพพาน การสร้างพระเนื้อดินที่ออกวัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีคือพระยุคแรกๆของท่านพ่อลีที่สร้างขึ้น ดินส่วนใหญ่ที่นำมาสร้างเป็นดินที่ได้มาจากการขุดสระซึ่งอยู่ในบริเวณวัดป่าคลองกุ้งนั่นเอง นำมาแช่น้ำแล้วใส่ครกช่วยกันตำ4คนและใส่ผงวิเศษลงไป ใส่น้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอาทิที่ได้มาจากการสงน้ำพระธาตุซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เมื่อดินดีได้ที่แล้วจึงนำมากดพิมพ์พระว่ากันว่าในบริเวณที่สร้างพระนั้นท่านห้ามผู้หญิงเข้าเด็ดขาด และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 7 พระนางพญาเนื้อดินคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมวัดอาวุธกรุงเทพมหานคร พิธีมหาราช พระนางพญารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2499 คุณแม่บุญเรือนท่านเป็นแม่ชีที่สำเร็จอภิญญาชั้นสูงเปี่ยมด้วยบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ท่านสามารถอธิษฐานจิตให้ต้นมะม่วงอ่อนออกดอกออกผลได้ในคืนเดียว แม้เมื่อท่านมรณภาพอัฐิยังกลายเป็นพระธาตุอีกด้วย พระของท่านเซียนใหญ่หลายคนยังอาราธนาขึ้นคอ พระเครื่องรุ่นนี้สร้างเป็นที่ระลึกในงานสมโภชพระพุทโธภาสชินราชจอมมุนีซึ่งสร้างที่วัดสัมพันธวงศ์แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานณวัดสารนาถธรรมราม อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พร้อมด้วยพระอัครสาวกซ้ายขวาเมื่อวันที่ 5 ถึง 31 มีนาคม ปี 2499 ซึ่งพระรุ่นนี้ปลุกเสกโดยคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธและคณาจารย์หลายท่านเช่นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพนหลวงปู่ดุลวัดบุรพารามหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นต้นทั้งนี้ก็ยังได้รับการปลุกเสกซ้ำที่วัดสารนาถธรรมราม จังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งโดยได้นิมนต์พระสายระยองและสายกรรมฐานเช่นหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อลีวัดป่าคลองกุ้งพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมโดยทั้งหมดนี้สร้าง เพื่อเป็นการสมโภชพระพุทโธภาสชินราชจอมมุนีในขณะที่คุณแม่บุญเรือนเป็นประธานจัดสร้าง และควบคุมการสร้างเอง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือ โดนกินตับเพราะพระรุ่นนี้ เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 8 พระเนื้อดินผสมผงเคลือบพิมพ์พระปรุหนังหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเนื้อดินผงรุ่นนี้ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2495 พระปูหนังเคลือบหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติรุ่นนี้มวลสารส่วนผสมที่นำมาจัดสร้างมีมากมายเช่นมีพระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล พระขุนแผนใบพุทราพระกุวัดตะไกร พระกิ่งคลองตะเคียนพระโคนสมอ พระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงพระหลวงพ่อปานและพระกุต่างๆเป็นต้นของเมืองอยุธยา ที่ชำรุดแตกหักหลวงพ่ออั้นได้ปลูกเสกเดี่ยวนานถึง3 เดือนและได้รับ การปลูกเสกซ้ำอีกจากหลวงพ่อจงวัดหน้าตากนอก หลวงปู่ศรีวัดสะแกปลูกเสกซ้ำให้อีกถึง3 วัน 3 คืนด้วยเหตุนี้พระชุดนี้จึงมีพุทธคุณล้ำเลิศเกิดประสบการณ์โดดเด่นมาแล้วมากมายไม่แพ้พระกุ โดยเฉพาะด้านเมตตามหานิยมเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนจินตับเพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 9 พระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2475 พระครูพรหมวิหารคุณหรือหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไป ท่านได้สร้างวัตถุมงคลประเภทพระเนื้อดินที่เข้มขลังไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและสะสมเป็นจำนวนมาก จนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัยการก่อนมีคำเรียก ถึงพระเกจินามกระเดื่องแห่งเมืองกรุงเก่าจนติดปากกันว่า พระหมอหลวงพ่อปานเกจิอาจารย์หลวงพ่อจงเมตตาไหลหลงหลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 มีทั้งพระงบน้ำอ้อยเนื้อดินเผา และพระพิมพ์เนื้อดินเผาพิมพ์ต่างๆ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างไว้นั้น เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ทนุบำรุงศาสนาและสานต่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้แก่ชนรุ่นหลัง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควาย หรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ 10 พระรัตนจักรเนื้อดินเผาหลวงปู่ชื่นวัดยานเสนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 พระรัตนจักรเนื้อพระสุธาหรือเนื้อดินของหลวงปู่ชื่น รุ่นแรกยุคแรก มวลสารการจัดสร้างรุ่นนี้สร้างจากดินหน้าโบสถ์ที่มีคำว่าชัยถึง 9 วัด 1 วัดชัยมงคลจังหวัดอยุธยา 2 วัดสนามชัยจังหวัดอยุธยา 3 วัดโบสถ์สมพรชัยจังหวัดอยุธยา 4 วัดชัยภูมิจังหวัดอยุธยา 5 วัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง 6 วัดชัยสงครามจังหวัดอ่างทอง 7 วัดวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง 8 วัดชัยเฉลิมมิตรจังหวัดสระบุรี 9 วัดประสิทธิ์พรชัยจังหวัดสระบุรี อีกทั้งตะไคร่เสมาน้ำพระพุทธมนต์และเนื้อชิ้นเก่าๆจากกรุวัดราชบูรณะ และวัดอื่นๆซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆมาผสมโดยเนื้อดิน มาตำให้เหนียวใส่น้ำพระพุทธมนต์และนำไปกดพิมพ์โดยเมื่อแห้งแล้วหลวงปู่ท่านก็นำมาเผาในบาตรหน้าพระอุโบสถวัดยานเสน หลังจากนั้นหลวงปู่ ชื่นท่านก็อธิษฐานจิต3 คืนก็นำมาแจกให้ลูกศิษย์ พระเนื้อดินนี้หลวงปู่ท่านจะเรียกว่าพระสุธา และพระเนื้อดินนี้หลวงปู่ชื่นท่านบอกว่าครบธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนจินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง ครับและนั่นก็คือ 10 อันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับและพระหายากในชุดที่ 6 และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ